สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อสุขนิยม channel ครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานครับ เนาะงาน siding คือเก่าครับ ปกติก็บ่ค่อยลงคลิปยาวนะครับมื้อนี้ขอลงคลิปยาวนะครับ เด้อ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไซต์งานครับไปเบิ่งที่ทำงานเนาะไปนำกันเลยครับไป ที่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับเด้อระหว่างเดินทางนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ จากที่พักไปแล้วแต่ครับ ว่าที่ทำงานมันอยู่ไกลหรือบ่ไกลครับเนี่ยนะครับก็เป็น ทุ่งนาพวกสวนนะครับ เพราะว่าที่ทำอ่าที่พักผมก็อยู่แถวๆอิบารากินะครับ เป็นชนบทของ ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละครับเนาะ มาถึงที่ทำงานแล้วครับเนี่ยนะครับ งานเขาเอิ้นงาน siding นะครับเนาะ งาน siding เอาง่ายๆขึ้นแผ่นฝาบ้านนี่แหละครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับเนาะแรงงานไทยในญี่ปุ่นนี่แหละ เอาแบบตรงๆก็คืองานก่อสร้างนี่แหละครับ แต่ว่ามันบ่ได้ แบกปูนบ่ได้ หามหยังครับ แค่แค่ยก siding แล้วก็ใช้ปืนลมยิงนะครับ มาฮอดเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการทำงานนะครับ เอาลงจากรถมาเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็เป็นพวกนี่ครับสายลมพวก ถังลมนี่ครับ เพราะว่ามันต้องใช้ต่อกับปืนลมครับ ปืนลมเพื่อใช้ยิงครับใช้ยิงตะปูนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาใช้ปืนลมยิงครับ แถวบ้านเราอาจจะใช้ ค้อนตีเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาขึ้นแผ่นเป็นแผ่น siding นะครับ ใช้ปืนลมยิงอัดเข้าไปได้เนาะครับเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็มีพวกนี้นะครับ พวก ถุงขยะครับ เพราะว่า เฮ็ดงานแล้วเราก็ต้องเก็บขยะรอบๆเก็บบะครับ รอบไซต์งานที่เราเฮ็ดอยู่นะครับ รักษาความสะอาด นี่แหละครับ เพื่อไอ้ ความสะอาดหูสะอาดตานี่นะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ตั้งกล้องผิดนะครับเด้อผมตั้งแบบ ลายตั้งนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นภาพแบบนี้ ผมตัดต่อผมก็บ่ค่อยเฮ็ดครับ ผมเฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับ ผมวางกล้องท่าใด ผมก็วางท่านั้นนะครับเนาะอันนี้กำลังขึ้นแผ่น siding นะครับเด้อ นี่นะครับปืนลมที่ผมใช้ยิงนะครับเนาะยิงอัดเข้าไปเลยนี่นะครับ นี่แหละลักษณะการเฮ็ดงานก็คือ เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ งานของผมนะ มาเบิ่งเอาโลดมันมันมันเมื่อยนะครับไอ้แผ่นมันก็หนักคือกันครับเนาะ นี่ผมก็ตั้งกล้องมันก็ เนี่ยตั้งผิดตั้งถูกเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอ่า ผมก็มาตัดเขาเอิ้นจ้อยนะครับเตรียมไว้ให้ เตรียมไว้เพื่อที่จะเอาแผ่นไซดิ้งมาประกบนะครับเนาะตัดไว้ก่อนนะ นี่แหละแผ่นจ้อยไว้ในแผ่นจ้อยนะครับเนาะ ยิงเข้ากับไม้ละบาดนี้ครับ เพื่อเตรียมไว้นะครับงานมันก็มีหลายอย่างนะครับงานมัน ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับเด้อประเทศญี่ปุ่นนี่ อากาศร้อนแฮงครับเฮ็ดงานกับเวลานำครับ เนาะเร่งให้งานแล้วเนาะ เนี่ยผมก็ตั้งกล้องผิดครับบ่ว่ากันเนาะ ผมตั้งขึ้นมานะครับมันก็เลยตั้งผิด ก็อยากให้ภาพมันออกมาดีแหละแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นครับคนใช้แต่แรงงานเนาะครับเนาะ
ขอบคุณนะครับที่กด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับสุขนิยม channel ครับ ขอบคุณครับ